นี่คือจุดแลนด์มาร์คที่สำคัญของน้ำตกทรายทอง น้ำตกทรายทองเนี่ยอยู่ในเขตอุทยานแห่งชาติทรายทอง อำเภอหนองบัวระเว จังหวัดชัยภูมิ เป็นหนึ่งจุดแลนด์มาร์คที่สำคัญของน้ำตกของ อุทยานแห่งชาติทรายทองนะครับ พี่น้องชาว เอ เอฟ ซี อุทยานแห่งชาติทรายทองเนี่ยเป็นหนึ่งในสี่อุทยานแห่งชาติที่อยู่ ของจังหวัดชัยภูมินะครับ อี พี นี้ก็เดินทางมาถึงตอนจบ อี พี สุดท้ายของ อุทยานแห่งชาติทรายทองแล้วนะครับ อุทยานแห่งชาติน้ำตกทรายทองเนี่ยก็มีความสวยงาม แต่บ่มีน้ำนะครับ ถ้ามีน้ำมาเต็มเหมือน ตากตนก็จะสวยงามมากเลยนะครับ พี่น้องชาว เอ เอฟ ซี อยู่กับผม ACHILL Channel คนเก่าคนเดิมหลากหลายความบันเทิงหลากหลายที่เที่ยวในเพชรบูรณ์ ACHILL Channel สวีดัสสวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องชาว เอ เอฟ ซี ที่น่ารักทุกคน อยู่กับผม ACHILL Channel คนเก่าคนเดิม มื้อนี้มาในภาษาลมภาษาถิ่นเพชรบูรณ์นะครับ มื้อนี้ผมก็พาพี่น้องชาว เอ เอฟ ซี มาเที่ยวที่น้ำตกทรายทอง น้ำตกทรายทองเนี่ยอยู่ในเขตอุทยานแห่งชาติทรายทอง อี พี นี้ก็เป็น อี พี ที่สิบสอง ก็ตามผมไปเบิ้งเลยนะครับ ว่าน้ำตกทรายทองจะมีความสวยงามขนาดไหน ตามผมไปเบิ้งไปชมกันเลยครับ ACHILL Channel ไปเบิ้งไปชมกัน สวัสดีครับพี่น้องชาว เอ เอฟ ซี ที่น่ารักทุกคน อยู่กับผม ACHILL Channel นะครับ คลิปนี้ก็เป็น อี พี ที่ สิบสอง อี พี นี้ผมก็ยังอยู่ที่อุทยานแห่งชาติทรายทองเหมือนเดิม อี พี นี้ผมอยู่ที่ น้ำตกทรายทอง น้ำตกทรายทองเนี่ยอยู่ในเขตอุทยานแห่งชาติทรายทอง จังหวัดชัยภูมินะครับ อี พี นี้น่าจะเป็น อี พี สุดท้ายแล้วนะครับ อี พี ที่ สิบสอง เดือนนี้เราก็อยู่ ที่อุทยานแห่งชาติทรายทองนะครับ อี พี แรกที่เราไปจุดแลนด์มาร์คที่สำคัญเลยของอุทยานแห่งชาติทรายทองคือจุดชมวิวเขาพังเหย อยู่ริมถนนหมายเลขสองสองห้า นครสวรรค์ชัยภูมินะครับ พี่น้องชาว เอ เอฟ ซี คลิปที่สอง เราก็พาพี่น้อง ชาว เอ เอฟ ซี ขึ้นไปเที่ยว ที่ ผาชมดาว บน อุทยานแห่งชาติทรายทองนะครับ คลิปที่สามผมก็พาพี่น้องชาว เอ เอฟ ซี ไปเดิน เที่ยวเดินเล่น ชมวิว คือผาพ่อเมืองกับผาหำหดนะครับ พี่น้องชาว เอ เอฟ ซี คลิปที่สี่ ผมพาพี่น้องชาว เอ เอฟ ซี ไปเที่ยวที่ทุ่งดอกกระเจียว ทุ่งที่สามคลิปที่ห้าผมพาพี่น้องชาว เอ เอฟ ซี ไปเที่ยวที่ทุ่งดอกกระเจียวกับผาเพลินใจ คลิปที่หกผมพาพี่น้องเดินเล่นเบิง ปรสิตพืชปรสิตชนิดหนึ่งของอุทยานแห่งชาติทรายทองนะครับ แล้วก็ ที่เจ็ด คลิปที่เจ็ดผมพาพี่น้องชาว เอ เอฟ ซี เดินเล่นเดินเบิง ความสวยงามของอุทยานแห่งชาติทรายทอง อี พี ที่แปด ผมพาพี่น้องชาว เอ เอฟ ซี ไปเที่ยว ที่ ผาอาทิตย์หัสดง อี พี ที่เก้า ผมพาพี่น้องชาว เอ เอฟ ซี ไปเที่ยวที่ทุ่งดอกกระเจียวทุ่งที่หนึ่งทุ่งที่สวยงามที่สุดของทุ่งดอกกระเจียวนะครับ อี พี ที่สิบ ผมก็พาพี่น้องชาว เอ เอฟ ซี เดินกลับมา ผากอลักผาลักกอ ลักกอนะครับพี่น้องชาว เอ เอฟ ซี ผาลักกอ ในเขตอุทยานแห่งชาติชัยภูมิ อยู่แถว ผา ห้ำหดนะครับติดต่อกับผาห้ำหด อี พี ที่ สิบเอ็ด ผมก็พาพี่น้องชาว เอ เอฟ ซี เดินเล่นเดินเบิงลานกลางเต็นท์ ของอุทยานแห่งชาติบริเวณ จุดบริการ นักท่องเที่ยว ที่ผา พ่อเมืองนะครับ พี่น้องชาว เอ เอฟ ซี แล้วก็เป็น อี พี นี้ อี พี ที่สุดท้าย ผมก็พาพี่น้องชาว เอ เอฟ ซี มาเที่ยวน้ำตก ทรายทองที่ตั้งอยู่ข้างล่างบริเวณ อุทยานแห่งชาติป่าหินงามนะครับ อุทยานแห่งชาติทรายทอง เดือนนี้ ผมพาพี่น้องชาว เอ เอฟ ซี เที่ยวอยู่ที่อุทยานแห่งชาติ ทรายทองสิบสองคลิป เดือนหน้าผมจะพาพี่น้องชาว เอ เอฟ ซี ไป ไปเที่ยวไหน ก็คอยติดตามคอยเบิ่งความไว้ อี พี นี้ก็เดินมาทางมาถึง อี พี จบแล้ว อี พี ที่สุดท้าย อี พี ตอนจบของอุทยานแห่งชาติทรายทองนะครับ พี่น้องชาว เอ เอฟ ซี มาเดินเล่นมาเดินเบื้องน้ำตก ตอนนี้ น้ำตกทรายทอง มีน้ำมาแล้วแต่น้ำคุณอยู่น้ำบ่แรงนะครับ ฝนยังบ่ตก บ่รู้ฝนจะตกมาเมื่อไหร่ มาก็บ่เคยโดนบ่เคยได้เคลียร์นะครับ พี่น้องชาว เอ เอฟ ซี มาปีที่แล้วมาไทยน้ำตกน้ำก็บ่มีคือกัน มาปีนี้ เขาบอกว่าฝน ก็ยังบ่ตก นะครับพี่น้องชาว เอ เอฟ ซี นี่นะครับคือจุดเล่นน้ำ ที่สำคัญนะครับถ้าน้ำสวยๆ ก็จะมีนักท่องเที่ยว มาเล่นน้ำมาเที่ยวกันตรงนี้นะครับ แต่มือนี้ น้ำแดงนะครับ เป็นลานปลาหิน กว้างๆนะครับ นี่คือ จุดแลนด์มาร์คจุดที่สำคัญ ของ อุทยานแห่งชาติทรายทองนะครับ นี่คือจุดแลนด์มาร์คที่สำคัญของน้ำตกทรายทองน้ำตกทรายทองเนี่ยอยู่ในเขตอุทยานแห่งชาติทรายทอง อำเภอหนองบัวระเวจังหวัดชัยภูมิเป็นหนึ่งจุดแลนด์มาร์คที่สำคัญของน้ำตกของ อุทยานแห่งชาติทรายทองนะครับพี่น้องชาว เอ เอฟ ซี อุทยานแห่งชาติทรายทองเนี่ยเป็นหนึ่งในสี่อุทยานแห่งชาติที่อยู่ ของจังหวัดชัยภูมินะครับ อี พี นี้ก็เดินทางมาถึงตอนจบ อี พี สุดท้ายของ อุทยานแห่งชาติทรายทองแล้วนะครับ อุทยานแห่งชาติน้ำตกทรายทองเนี่ยก็มีความสวยงาม แต่บ่มีน้ำนะครับถ้ามีน้ำมาเต็มเหมือน ตากโตนก็จะสวยงามมากเลยนะครับพี่น้องชาว เอ เอฟ ซี มาครับพี่น้องชาว เอ เอฟ ซี เราก็มานั่งเบื้องน้ำตก ที่อยู่ในเขตอุทยานแห่งชาติทรายทองนะครับอุทยานแห่งชาติทรายทองเนี่ยเป็นหนึ่งในสี่ อุทยานแห่งชาติที่อยู่ในจังหวัดชัยภูมินะครับอุทยานแห่งชาติในจังหวัดชัยภูมิก็มีอุทยานแห่งชาติทรายทอง อุทยานแห่งชาติป่าหินงามอุทยานแห่งชาติ ตากโตน อุทยานแห่งชาติภูแลนคาอุทยานแห่งชาติภูแลนคาเนี่ยเป็นอุทยานที่ใหญ่ที่สุดใน จังหวัด ชัยภูมิควบคุมพื้นที่ห้าจังอำเภอนำกันนะครับมีอำเภอคอนสาร อำเภอบำเหน็จนรงค์ อำเภอเทพสถิต อำเภอขวาน นะครับพี่น้อง ขวางขวางอะไรสักอย่างนึงนะครับ ถ้าจำบ่ผิด น้ำตกไทรทองเนี่ยเป็นหนึ่งใน สี่ ของอุทยานแห่งชาติ ในจังหวัดชัยภูมินะครับ แต่ส่วนมากอุทยานแห่งชาติ ในจังหวัดชัยภูมิเนี่ยจะเป็น ป่าหินงามนะครับ ป่าแล้งชื้น นะครับพี่น้องชาว เอ เอฟ ซี เป็นเขตแล้งชื้นใต้ดินจะเป็นหินเป็นส่วนใหญ่นะครับ พี่น้องชาว เอ เอฟ ซี เนี่ยตั้งแต่มาชัยภูมิเนี่ย ผมก็เพิ่งเห็นพระอาทิตย์เนี่ยนะครับพี่น้อง จนเย็นแล้ว เนื่องจากเมื่อกี้เนี่ยเห่าออกจาก ตัวผ้าห้ามโหดฝนก็ตกตลอดเวลาเลยนะครับ ตลอดเลยตั้งแต่ สามโมง ถึงสี่โมงครึ่งนะครับพี่น้องชาว เอ เอฟ ซี แทบจะลงจาก เข้าบ่ทันนะครับพี่น้อง ลงบ่ทันเลยนะครับติดถ่ายคลิป ผ้าหักกออยู่นะครับ หักกอก็หักนะครับบ่รู้ ในอุทยานแห่งชาติ ไทรทองเนี่ยก็มีผานำกันหกผานะครับมีผาหักกอ ผาหำโหดผาพอเมืองผาชมดาวผาอาทิตย์หัสดงผา เพียงใจเพื่อนใจนะครับพี่น้องชาว เอ เอฟ ซี แล้วก็มีทุ่งดอกกระเจียว บัวสวรรค์ห้าทุ่งนำกันทุ่งที่หนึ่งถึงทุ่งที่ห้าแต่มือนี้เราบ่ได้ไปทุ่งที่สี่กับทุ่งที่ห้านะครับ พี่น้องชาว เอ เอฟ ซี เราไปแค่ทุ่งที่สามทุ่งที่สองทุ่งที่หนึ่งทุ่งที่หนึ่งเนี่ยสวยที่สุดนะครับของ ทุ่งดอกกระเจียว เดี๋ยวเขาบอกว่า บานแค่เจ็ดเปอร์เซ็นต์ของพื้นที่แต่ผมว่าบานแค่บานทั้งสิบเปอร์เซ็นต์นะครับ เขาบอกว่าทางเจ้าหน้าที่กรมอุทยาน ทรายทอง บอกผมว่าฝนบ่ตกนะครับ พี่น้องชาว เอ เอฟ ซี ปกติ ฝนทิ้งช่วงปกติอะ ทุ่งดอกกระเจียว ของจังหวัดชัยภูมิเนี่ย จะออกตั้งแต่เดือนมิถุนากรกฎาสิงหา นี่จะมิถุนากลางเดือนแล้วนะครับ พี่น้อง เนี่ยที่ผมมามือเนี้ยน่าจะวันที่ เจ็ดแล้วนะครับ พี่น้องชาว เอ เอฟ ซี ก็ยังบ่ออกนะครับ เข้าทางกรมอุทยานสันนิษฐานว่าน่าจะเป็นต้น ปลายเดือนมิถุนปลายเดือนกรกฎาคมต้นสิงหานะครับ น่าจะออกบานเต็มที่ ปลายเดือนนี้เฮานะผมว่าจะพาพี่น้องชาว เอ เอฟ ซี ไปเที่ยวที่อุทยานแห่งชาติป่าหินงามนะครับ อี พี นี้ก็น่าเป็น อี พี สุดท้าย ผมพาพี่น้องชาว เอ เอฟ ซี มาเที่ยวที่อุทยานแห่งชาติทรายทองนะครับ ตอนนี้ผมอยู่ที่น้ำตกทรายทอง ซึ่งมีความสวยงามของหินยังมากเลยนะครับ พี่น้องชาว เอ เอฟ ซี ซึ่งมีความสวยงามพระรามแปดก็ว่ากันไป ACHILL Channel ครับ ผม ACHILL Channel นะครับ คลิปนี้ผมก็พาพี่น้องชาว เอ เอฟ ซี มาเที่ยวที่ น้ำตกทรายทอง น้ำตกทรายทองเนี่ยอยู่ในเขตอุทยานแห่งชาติทรายทอง เป็นหนึ่ง แลนด์มาร์คที่สำคัญของอุทยานแห่งชาติทรายทองนะครับ ซึ่งมีความสวยงามพระรามแปดก็ว่ากันไป ACHILL Channel ครับ ก่อนจากกันไปก็อย่าลืม กดไลค์กดแชร์ กดกระดิ่ง กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปใหม่ๆ มาให้พี่น้องเบิงพี่น้องชมกันนี้นะครับ ถ้าอยากให้ผมพาไปเที่ยวที่ไหน ก็อย่าลืมคอมเมนต์ใต้คลิปนี้นะครับ ผม ACHILL Channel เจอกันใหม่คลิปหน้าเด้อ ACHILL Channel ครับ bye bye เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ